เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่
แพ้เข้าเปล่า
เตยผมจะเป็นลมแล้วเนี่ย
ไม่มึงไปก่อนยังไม่ ไม่เดี๋ยวมึงรีบกลับไปกรุงเทพกลับมาตอนนี้ โอ้โหกูพอ กูกูกูจะเล่น
สมคำล่ำลือจริง
เออ เร็ว
ๆอ่ะเนี่ย
นี่ไงไอ้เบนซ์ไง
เฮ้ยเครื่องมันร้อนเมื่อกี้ยังจะเป็นลมอยู่เลย
ไม่มีใครเข้าเลย
แต่ขากูไม่ไหวแล้วนะ ไม่
เมื่อกี้โดนนวด
ตีเยอะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
โดนนวด
ขามึงขามึงยวบเลยนะเตยเอาจริงๆมันด้วยความหวังดีนะเนี่ย แบบโชคมึงไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วโชคล่างอะ ใครวะ
วินวินอีกแล้วเหรอวินวิน
ไม่วิ่งก่อนแล้ว ถึงข้อก่อน
อย่างเมื่อกี้สิบห้านาทีแล้วปะ
ไม่ถึง
ไม่
ไม่ถึง จากสถิติไม่เคยไม่เคยถึงสิบห้านาทีอ่ะ
นั่น
เอามีดิวอยู่นะ
ยกเว้นมึงอู้อ่ะเออ มีทางเดียวมึงอู้มึงอู้หรือมึงนับจังหวะน็
เกิน
ฟังอะไรครับเนี่ย
อกลูก อะไรวะ
แวน วินนี่เวน
หรือว่าเราต้องทำแบบนี้วะ เคยเห็นเวลาเขาตรวจเขาตรวจเขาตอบหัวกัน ไม่ไม่มึง
ธรรมดา ผมไม่ตบใส่เพื่อนผมหรอกสมคำล่ำลือ
แล้วมันก็มีแถวหนึ่งอ่ะ แล้วก็รูดที่นรูดไปอย่างเงี้ยโคตรโคตร work
นะ ยับหญิง ขวัญขวัญยับหญิง
ลองอ่ะ
ยับยิงคือแบบว่า
กำลังเป็นทัดอันเดียวเลย
ไอ้บอยไอ้บอยบอกกูเสิร์ฟมึงไม่เห็น
ไอ้น็อต
เขาบอกว่าเก็บกุญแจให้หน่อย
กู
ผมดูตัว
ใคร
แม่งแม่งไม่เคยวิ่งให้กู
support เลย
พอมึงทุกอย่าง
ฮะ
แม่งไม่เคยวิ่งให้กู
กูก็วิ่ง
มีใครเห็นคีย์การ์ด
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แต่
สีเหลือง
โอ้โหปกติไอ้เหี้ยปล่อยจอยไอ้สัตว์
ไม่เพราะว่าพ่อมึงวิ่งไงเดี๋ยวชนกัน
คิวมันเนี่ยมีแต่มีแต่
เข้าไปก่อน
เดี๋ยวชนกัน
แม่งไอ้เหี้ยหันมาโอ้ยโจดโจด ไอ้สัตว์
เห็นไหมความสุขความสุขอย่างนี้ของเพื่อนไหนได้แน่
กูเลยไอ้เหี้ยกูวิ่ง
อ๋อขอโทษ
เออผมก็เดินไป
แล้วแล้ว
ขอโทษ
ผู้หญิง
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่าให้ฟังตัวนั้น
ผมก็เดินไป เดินดิ
ใครวะ
ไอ้ตัวนั้นเมื่อกี้
เลี้ยงข้าวผมด้วยนะ
ไอ้เบนเหรอ
นี่ผมตบใส่ผู้หญิงคนนี้ตาย
ทุกทางมันเข้าไปอะ
โอ้โห สุด
ก็กูก็กลัวเหมือนกัน
สุดจริง
ไอ้เบนซ์กูตีดิเพราะว่าเกมหน้าเดี๋ยวกูจะตีกับผู้ชาย
อ่า
ไม่ กูไม่ตีไม่ไม่น็อตไม่ตี
ไม่ตีคือไม่ตีกับกูเหรอ
ไม่ไม่ยอม
ไม่ใช่ไม่เอา
ไม่ยอม
ตีกับนี้ตีพร้อมกัน
ไม่มันจะไม่มันจะไม่ตีกับพวกแกหรอกมันตีเออ
ล็อกอยู่ ล็อกล็อกอยู่
อ๋อ
วันนี้ฉันต้องโดนไม้เลย
ดีก็โดนไม้ไม่โดนอื่น
กูยัง กูยังตีไม่เห็นเลยใคร
แวนวาลาวิน
อ๋อบูลลี่
ไม่เปียก
ฮะ
ไม่เปียก
ฝั่งนี้ไม่ค่อยเปียกฝั่งนี้เปียก
เนี่ย
ทำไมมันวิ่งข้างนี่เยอะเหรอมันเข้าไปรับ
มัน
ไอ้
จับ
ด้วย
แล้วสรุป
เนี่ยแล้วก็มาเช็ดตรงนี้
ลูกใหม่มาเมื่อไหร่
เออ นี่ไงมันมีมันมีสาเหตุ
ไม่ใส่ไม่ใส่นี่ไม่ได้เลย
สั่งยัง
เปียก
ยังแต่ว่า มันมีของอีหลอดอ่ะ
ผมยังตีได้อยู่อ่ะ
ไม่พอหรอก เพราะอันอันนี้อันนี้เอาสองหลอดใช่ปะ
เปลี่ยนแล้วแบบผ้า
เออหมดแล้วเนี่ย
คือเราแบบพลาดแล้วเดี๋ยวแม่งวิ่งขึ้นเลย
กลัวหมดแล้วที่ตัวกู
พอแบบพอขึ้นแล้วอ่ะ
ถ้าถ้าพฤหัสตี
ตอนนี้พอขึ้นแล้วมันยังแบบว่าพอตีอยู่
ตอนนี้เหนื่อย
ตีสามชั่วโมงก็
แต่ว่าแต่ว่าต้องตีแบบ
สามคนก่อน
เออนอนเตยมันชวนตีพรุ่งนี้เพราะว่าวันพฤหัสตี
อ่า
ตอนนั้นไม่ตีค่ะ
ก็นี่ไงชวนแล้วไงว่าเขาไม่ตีไงจะได้เราจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าอยาก
ไหนเฮียวัดใจวัดใจ
ร่างร่างกายไม่ไหวหรือว่าอะไร
ไก่ไม่ไหว
เออใจกูควัด
ใจไม่ไหว
หาคนให้มาเดี๋ยวไปถามให้
สาม
ที่หนึ่งมันตีเมื่อ
เฮ้ย
มึงตีกี่โมง
วาน
ฮะ
ตี
นี่ไงหนึ่งสองสาม
เฮียไม่ทำงานเลย
เช้าก็ตีหลังเลิกงานไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แต่ถ้าพรุ่งนี้กูไม่ได้ห้าโมง
ได้กี่โมงอ่ะ
หกโมง หกโมงเร็วสุด
ก็ถามว่า ได้ดิ มีใครมามั่ง
หกโมงอะเร็วสุดแต่
เตย
มาดิ
ดึกไหมตีดึกตีดึกไหมล่ะสองทุ่ม
มาตีหนึ่งก็ได้นะ
เตย
โหแล้วผมจะไปอยู่ไหนอ่ะ ผมจะอยู่ที่ไหนถึงสองทุ่ม ให้ผมทำงานกันสองทุ่มเลยเหรอ
ไม่นะ ออกโมทีบ้างมึงอ่ะ ออกโมทีบ้าง
บ้านผมก็ไกลอยู่นะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไกลตรงไหน ไอ้สัตว์ไกลตรงไหนเอาตรงไหนไปไกล
ไม่กู กูต้องนั่ง บี ที เอส กลับแล้วนั่งบี
มึงเที่ยวพระรามสองมึงเที่ยวพระรามสอง
ที เอสมาตีนะ
ไอ้เฮียมึงเอาตรงไหนไปไกลไอ้เฮียเดี๋ยวกูโบกเลยไอ้เฮีย
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดสองทุ่มอ่ะกูต้องกลับห้องก่อนแล้วค่อยมาไง
เดี๋ยวก็มีคนไปส่ง
ใครอ่ะ
อ่า
รถไปไหนแล้ววะ
มอสมาปะเนี่ย
มามา รถใบขับขี่ขาดแต่ไม่ค่อยอยากขับ
เตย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 ถามพี่เขาอีกทีหนึ่งนะ
แต่ว่ารถ
ไม่ตีเหรอ
ไม่ค่อยขับแล้วก็ปวดหลัง
ไม่แล้วลูกอ่ะ
นั่งนาน
แล้วเดี๋ยวใช้พรุ่งใช้ก่อน
ไว้ที่กูก็ได้
ไม่ใช่ลูกหมดแล้ว
ต้องหมดแล้วก็ซื้อใหม่
ก็ต้องไปเอาพรุ่งนี้
อ่า
ตลาดไปก่อนได้
สั่งเลย
อยู่ตรงไหน
เทิดไทยซอยสามสาม
ก็แถวแถว
หน้าร้านมี
ยังดึงเพลง
แถวแถว
หลอด
ไม่ยอมตัด
แถวแถวหอมึงปะ ก็ไม่ไกลจากอะไรนะสปีดอะไรหรอชื่ออะไรนะ
แต่ท่องชื่อหอกูได้
เป็นวันไง
สปีดวันเนี่ยเออ
อยู่แล้ว
เฮ้ยมันบูลลี่เราแบบเลยยังไงนักกินเลยปะ
สปีดวันเหรอ
เฮียเร็วจัดเร็วจัด
ทำไมหอมมันชื่อว่าสปีดอ่ะ
ของนักวิ่งไอ้เฮีย
ไม่เหตุผล
แล้วมีอีกหอหนึ่ง
เจ้าของหอขับพอส
แล้วมีมีอีกหอหนึ่งชื่ออะไรอะไรนะเตย
แก้วสปีดโบ
แก้วสปีดโบ
สปีดโบ๊ท
เออ
ไอ้เหี้ยสปีดโบสปีดโบ
จะสปีดกันไปไหน
สปีดโบ๊ท
มีแต่นักซิ่งเฮีย
ไอ้เหี้ยนักซิ่ง
จัดจ้าน
ว่าใช้เป็นรุ่นนักซิ่งกูลดได้
โอ้โห เอาอะไรไปสู้
เรียกกูหมดแล้วอ่ะทำไงดีวะ
เฮ้ย หยิบเอาจิตวิญญาณออกมาแบบเมื่อกี้ดิ
อีกอย่างโห
เออเมื่อกี้อย่างโต
เหมือนว่าตีโอ
มาได้กินแล้วด้วยดิ
โอ้โหได้อีก
ไม่ได้หลายอันเลยอะเมื่อกี้หลายรูปเลยอะ
ไม่มันนี่ก็ได้
ต้องอัดแป้งติดไฟ
ว่าจริงๆมันจะได้หลายคลิป ตัดได้อาทิตย์หน้า ยังไม่ตกโอ้โห
เอาไอ้เหี้ย
ตกแม่งเลย
กูก็ใช้นะแบบนั้นบางทีไอ้เหี้ยไม่ตรงวันเนี่ย
กูก็แบบเอ๊ะเมื่อวานไอ้น็อตไม่ได้ใส่ชุดนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่มันมันจะมีอันหนึ่งอะที่กูลองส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 ับพร้อมกันอะ
เหรอ
ไอ้เหี้ยคนเสื้อคนละชุด
คนละชุด
ไม่มีใครรู้หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูกู
เออ
ต้องขอบคุณ atom badminton
กู รู้ตอนเนี้ย
เสื้อมันไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมันจะมีเกม เกมเกมแรกเกมแรกเสื้อเสื้อดำเกมที่สองเสื้อขาว
อันนี้เสื้อกูแต่กูไม่ได้สังเกตไงว่าไอ้เหี้ย
ไม่มีใครรู้หรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ใครมีขนมกิน ต้องเพิ่มพลังงานไงน็อต
แต่กูอยากชอบเลยไอ้ไอ้เบนซ์โดนบูลลี่เลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยวินบอก บอกว่าไอ้เบนซ์มันไม่ยอมใช้มันมันมัวแต่ใช้ท่าไงแล้วมันก็ทำท่า
ไม่ปกติเบนต้องไม่ใช้ท่าไม่ตีกัน
เออปกติ
มันติดเล่นนะไม่
เดี๋ยวนี้มัน เดี๋ยวนี้มันดูอนิเมะเลย
ไม่ ไม่ไม่ชอบใช้ท่าเนี่ย
มันดูไอ้เนี่ยเดวินออฟนิดอ่ะ
ดูแล้ว
ฮะ
ดูแล้วมังงะแล้ว
หมายหมายถึงมันดูไง มันก็ใช้เอามาใช้ดิ
ไม่มันใช้ไอ้นี่บังไฟ
ดีนะดีนะมันมันมันขาดอีกอย่างเดียว
วางไป
มันมันถือแล้วก็ไอ้เหี้ยเสกเป็นหมดเลย
โอ้ วะ
กูก็อาจจะทำแต่มึงไม่เห็นหรือเปล่า
อันนั้น
เออ
อันนั้นจัดจ้านเลยนะ
ฉันจะจากตัวมึงอ่ะที่อยากได้
ไอ้เหี้ย กูเลยกูเลยถามแม่ง
วันยังไม่พูดภาษาญี่ปุ่นกูงง วางใจ
โอ้โห
กล้องด้วย
โอ้ย
กล้อง
ตัดกี่คลิปเนี่ยวันเนี้ยไอ้เหี้ยโคตรโหด
เมื่อกี้เขาเรียกอะไรแฟนทอมเมื่อกี้ถ่ายแฟนทอม
อะไร แล้วล่ามีแฟนทอม อืม
ไม่จบแล้ว
สวยสวย
เดี๋ยวรอ วันนี้ตัดคลิปได้ยันเดือนหน้า